ถ้าให้เลือกหนึ่งอย่างระหว่างออกกำลังกายกับกินดี ทุกคนจะเลือกดูแลสุขภาพตัวเองแบบไหนคะ มีงานวิจัยหนึ่งหักมุมมากเลย เขาบอกว่าคนที่ออกกำลังกายแม้จะกินไม่ดีนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะมีสุขภาพที่ดีกว่า และสามารถลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจได้ถึง 17%เลย อันนี้แปลกมากเพราะคิดมาตลอดว่าเรื่องของอาหารนะสำคัญที่สุด งานวิจัยนี้นะคะ เขามีผู้เข้าร่วมประมาณ 50,000 กว่าคนนะคะ แล้วก็ติดตามผลประมาณ 14 ปี และทำไมการออกกำลังกายถึงชนะการกินดี ก็มันก็ช่วยหลายอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นลดการอักเสบ ลด visceral fat ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ แต่ที่ Pitcha มาเล่าวันนี้ไม่ได้แปลว่าออกกำลังกายแล้วจะกินอะไรก็ได้นะคะ แค่จะบอกว่าเออมันก็มีงานวิจัยแปลกๆ แบบนี้ที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วอ่ะการกินดีแล้วออกกำลังกายดีอ่ะคือสำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าเรากินไม่ดีอ่ะมันมีอีกหลายโรคเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบลำไส้ gut microbiome น้ำตาลสูงเรื้อรัง ไขมันพอกตับต่างๆเล่าต่ออีกนิดนึงนะคะว่างานวิจัยเนี้ยเขาบอกเลยว่ากลุ่มที่ดีที่สุดคือคนที่กินดีแล้วออกกำลังกายด้วย เพราะว่ากลุ่มนี้นะคะจะลดความเสี่ยงแบบการตุยอ่ะจากทุกสาเหตุนะคะ 21%แล้วก็ลดการเป็นโรคหัวใจ 26%เพราะฉะนั้นทำทั้งคู่ค่ะดีที่สุด